ดีเจก๊อตรีมิกซ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมบอยสตาร์บิ๊กไลท์นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการสอนการใช้งานของเจ้าบอร์ด dmx Control นะครับเป็นบอร์ดรุ่นใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะครับก็วิธีการเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายกว่า dmx ห้าหนึ่งสอง ปกตินะครับแล้วก็สามารถ save scene ได้เยอะกว่าด้านหน้าก็จะมีคำสั่งที่จะสามารถ save ได้ทั้งหมด สิบสอง โปรแกรมนะครับแล้วก็ ใช้งานผมคิดว่ากับงานกับ beam เนี่ยคิดว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ถึงกับทั้งบอร์ดใหญ่ๆนะครับแต่ว่าดีกว่า dmx ห้าหนึ่งสอง เยอะนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานบอร์ดเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สตาร์บิ๊กไลท์ระบบแสงที่เป็นหนึ่งในมาตรฐาน
มาแล้วครับ ถืออย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับขนาดของตัวมันนะครับก็ ไม่ใหญ่จนเกินไปก็เหมาะสะดวกสำหรับการพกพาไปเล่นทั่วไปก็ไม่เกะกะนะครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเรามาดูการทำงานของมันว่าเจ้าบอร์ด dmx Control ตัวนี้มันสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานคำสั่งปุ่มต่างๆมันเนี่ย ทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับครับ และทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน เบื้องต้นก่อนนะครับว่าปุ่มการทำงานของมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกก็จะเป็นคำสั่ง back out นะครับปุ่มนี้จะเป็นคำสั่ง back out แล้วก็ตามมาด้วย music คำสั่ง scene คำสั่ง cursor คำสั่ง manual นะครับแล้วก็ ปุ่ม delete ปุ่ม save ปุ่ม scene ซ้ายขวานะครับคำสั่ง speed กับ cross นะครับแล้วก็สไลด์ทำงานต่างๆนะครับ คำสั่ง cross ตัวนี้จะใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่า หลายๆท่านอาจจะไปเจอบอร์ดดี Disco สองสี่ศูนย์นะครับมีคำสั่งตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำงานไม่ได้จริงนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าท่านจะอยากรู้ได้ไงว่าทำงานได้จริงไหมท่านไปหา beam มาสักตัวหนึ่งนะครับแล้วท่านก็ลอง save โปรแกรมต่างๆให้มันโยกตามปกติแล้วท่านลองใช้คำสั่งตัวเนี้ย คำสั่ง cross ตัวเนี้ยสไลด์ขึ้นไปนะครับในกรณีสมมติว่าถ้า beam กำลังโยกอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราสไลด์คำสั่ง cross ขึ้นไป beam จะต้องกลายเป็นนุ่มอย่างนี้ลงไปนะครับ beam จะไม่ตึกตึกโยกอย่างนี้นะครับจะไม่ลักษณะนี้นะคืออยากจะเปลี่ยนจากซ้ายมาขวาเนี่ย beam จะต้องไปแบบแบบนี้ครับเป็นนุ่มๆนุ่มๆไปแล้วค่อยโยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนุ่มๆแบบนี้นะครับจะไม่ตึกตึกโดดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไปสไลด์ตรงนี้แล้วมันโดดแสดงว่าท่านใช้บอร์ดปลอมอยู่นะครับแต่ท่านใดที่ลองสไลด์ไปแล้วบี beam ลักษณะการทำงานโยกจะเป็นอย่างนี้นะครับค่อยไปขึ้นเปลี่ยนตำแหน่งโยกก้มเงยช้าๆตามคำสั่งของ cross นะครับแสดงว่าท่านใช้ Disco สองสี่ศูนย์แท้อยู่อันนี้วิธีการตรวจเช็คนะครับว่า บอร์ดของท่านเป็นของแท้หรือของปลอม ในกรณีของปลอมนะครับ มันก็มีสไลด์มาให้เหมือนกัน แล้วเวลาเราสไลด์ขึ้นไปเนี่ยก็มีผลเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีผลคำสั่ง cross นะครับ เป็นเป็นปีผลคำสั่ง speed นะครับดังนั้นก็ อาจจะไม่รู้วิธีว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะโดนหลอกมานะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะซื้อ Disco สองสี่ศูนย์ นะครับ โอเค เรามาดูบอร์ดตัวนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่อเข้ากับไฟฟ้า ห้าสี่หนึ่ง โคมนะครับ วิธีการก็คือคำสั่ง manual เนี่ยเป็นปุ่มแรกที่อยู่ด้านล่างมือด้านล่างซ้ายมือสุดเนี่ยอ่านะครับตามอ่ากล้องซูมเข้ามานะครับ แล้วก็ ลองกดไปดูคำสั่ง manual คือเป็นการเล่นแบบมือนะครับ เราสามารถเล่นคำสั่งปล่อยสีต่างๆได้อย่างผมสไลด์ตัวนี้บอร์ดเจ้าไฟฟ้าท่าสีตัวนี้จะไม่มีคำสั่ง dimmer ครับ อย่างเช่นก็คือหนึ่งคือแดงสองคือเขียวสามคือน้ำเงินอยากจะได้สีเหลืองเอาแดงกับสีเขียวผสมเข้าไปก็จะกลายเป็นสีเหลืองสีต่างๆนะครับอยากจะได้เป็นสีม่วงสีชมพูก็เลื่อน speed สไลด์อยากได้สีขาวก็ทั้งสามสีพร้อมๆกันตัวนี้จะเป็น ห้าสี่ ที ทีวันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเดี๋ยวนะผมหาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้อะไรอันนี้อะไร จะมีคำสั่ง auto เดี๋ยวผมหาคำสั่ง auto มันอยู่ ผมนะผมตั้งไว้ที่ อ่าคำสั่ง auto นะครับเดี๋ยวนะ นี่ปล่อยสีนะ ปึ๊บ auto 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 อ่าคำสั่ง auto ก็จะอยู่ถัดมาของคำสั่งต่างๆ แล้วแต่ว่าแต่ละยี่ห้อจะเขาจะ save คำสั่งไว้ ยังไงครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ท่านอาจจะมองเห็นแสงหรือเปล่าผมหัน ไปความนิดนึงนะครับ ให้มองแต่แสงบอลนะครับ ไม่ต้องมองโคมครับก็ให้ดูสีว่าการทำงานของ สีมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมา save วิธีการ save นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กด run นี่ครับ edit นะครับ run ค้างไว้หนึ่งทีค้างไว้นะครับ ประมาณสามวิ สังเกตว่าไฟนะครับ จากที่แดงค้างกลายเป็นแดงกระพริบนะครับ พอเป็นแดงกระพริบแล้วทำการลองสไลด์ดูอ่ากดผมลืมไปอ่ากดอุปกรณ์ตัวที่หนึ่งนะครับทำการสไลด์ดูอ่าไฟมาแล้วนะครับ ในกรณีเราควบคุมคำสั่งต่างๆได้แล้ว ตอนนี้เราตั้งการควบคุมแล้วนะครับ ผมต้องการทำสีแดงเข้าไปช่องที่หนึ่งนะครับ ผมทำการเอาสไลด์สีแดงขึ้นไปหนึ่งอ่า dimmer ปล่อยไปก็เป็นสีแดงตอนนี้ไฟฟ้าได้สีแดงนะครับเดี๋ยวกันนะผมกล้องเห็นหรือเปล่า ผมลองหันมานิดนึง อ่า อาจจะเห็นนะครับว่าเป็นสีแดงนะครับ ผม ด้านขวาจอนะครับ สังเกตดูจะมีคำสั่ง save หรือ Copy นะครับ อยู่ด้านปุ่มเดียวกัน ให้เรากดไปหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ ค้างไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัว N นะครับ คือ N เอ่อย่อย่อย่อมาจาก no นะครับ ตอนนี้ yes แล้ว yes แล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้สีแดงเนี่ยเข้าไปอยู่ในคำสั่ง ที่หนึ่งแล้ว ก็คือคำสั่งศูนย์ศูนย์นะครับ เปลี่ยนสีครับเอาเป็นสีเขียว เลื่อนลูกศรทางขวาครับ ถ้าเราไม่เลื่อนมันจะไปกลายเป็นเซฟทับตัวที่สีแดงเมื่อกี้นี่ให้เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า no ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ช่องที่หนึ่งไม่มีสีไม่มีคำสั่งที่เซฟเข้ามานะครับ โอเคเราเซฟไปโดยการกด copy หนึ่งทีค้างไว้ปุ๊บอ่าจะเปลี่ยนเป็น yes ทันทีนะครับว่าตอนนี้เราได้สีแดงเนี่ยอยู่ช่องที่ศูนย์เริ่มจากไล่จากศูนย์นะไม่ได้ไล่จากหนึ่งนะไล่จากศูนย์แล้วก็สีเขียวมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนสี อ่าสีน้ำเงินเบิร์บเข้าไป ช่องที่ สองครับทำเหมือนเดิมครับ กดคำสั่งเซฟค้างไว้ ปุ๊บอ่าเราได้สีน้ำเงินมาอยู่ช่องที่สอง เปลี่ยนสีอ่าอยากได้เป็นสีเหลืองนะครับก็เอาแดงเดี๋ยวไป กลายเป็นสีเหลืองอ่าลงมานิดนึงนะครับ ได้เป็นสีเหลืองปุ๊บเปลี่ยนเป็นช่องที่สามกดคำสั่งเซฟค้างไว้อ่าก็จะกลายเป็นสีเหลืองอยู่ช่องอ่าสีชมพูบ้างเอาแดง อ่านะแดงกับน้ำเงินกลายเป็นชมพูอ่าเลื่อนไปช่องที่สี่กดคำสั่งเซฟไว้ปุ๊บเรียบร้อย นะสมมติว่าผมทำไว้สักห้าสีพอ ตอนนี้ถ้ากับคำสั่งมีตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็จะมีแดงเขียวน้ำเงินอ่าอะไรอะเหลืองชมพูนะครับห้าสีโอเคผมทำการเคลียร์บอร์ดลงมาปุ๊บถ้ากับว่าตอนนี้เราได้ทั้งหมดห้าสีเดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับ อ่าศูนย์ดูที่หน้าจอนะครับ เห็นป่ะอ่าศูนย์ ศูนย์จะอยู่ศูนย์นะครับจะอยู่ที่สีแดงนะครับไล่มาจะเป็น สีเขียว น้ำเงิน เหลืองชมพูถ้าไม่มีนะครับสังเกตว่าปุ่มด้านหน้าเนี่ยจะมีตัว Y กับตัว N นะครับถ้าตัว N ก็คือเป็นคำสั่งที่ไม่มีคำสั่งที่เราเซฟเข้าไปไม่มีอะไรเลยเห็นไหมแต่ว่าพอมาคำสั่งที่สี่เราเซฟไปแล้วก็คือสีชมพูก็คือตัว Y ก็คือ yes มีคำสั่ง มีคำสั่งที่เราเซฟไว้นะครับโอเคทีนี้ ด้านล่าง เราจะเอาคำสั่ง สีวิ่งเนี่ยมาเซฟในคำสั่งปุ่มนี้ถ้าเกิดตอนนี้เราได้ทุกสีที่มันมีอยู่ ทำความจริงแล้วต้องทำไว้ทั้งหมดเจ็ดสีเลยนะครับหรือจะทำตามที่คุณต้องการเลยจะมีสักเจ็ดสีเวลาเรากดคำสั่งเลือกไฟเนี่ยมันก็จะได้ทั้งสี่ทั้งเจ็ดสีโอเคพอเราเสร็จแล้วปุ๊บออกจากโปรแกรมเลยตึ๊บ นะครับออกจากโปรแกรม ให้เรามาเข้าที่ Run Edit ครับเปลี่ยนเมื่อกี้เราเข้าที่ ปุ่ม Edit Run นะครับอ่ามาที่เชสเข้าที่ Scene Chaser ถ้าเรามาเข้าที่ Chaser นะครับกด อันดับแรกนะครับกดคำสั่ง Run Edit ค้างไว้ปึ๊บไฟจะกลายเป็น เป็นกระพริบ พอเป็นกระพริบเนี่ยได้แล้วเราเขาก็จะถามมาว่าเราต้องการจะเซฟช่องไหนนะครับให้เรากดช่องที่เราต้องการจะเซฟผมต้องการจะเซฟช่องที่หนึ่ง ตอนนี้ผมทำไว้แล้วอันอันเมื่อกี้ก่อนนะครับผมจะลบก่อน ปึ๊บลบ ลบอ่ารันใหม่เลยเริ่มใหม่เลยนะครับ อ่าตอนนี้ช่องว่างแล้วผมก็คือผมกดอุปกรณ์ตัวที่หนึ่งเพื่อต้องการจะเซฟนะครับ ผมเลือกสีก่อน ผมอยากจะได้สีไหนลงไปในคำสั่งปุ่มนี้บ้าง นะครับ คือคำสั่งผมอ่ะผมอยากได้สีแดง ผมก็เลือกด้านลูกศรชี้ซ้ายขวา ก็คือที่เราทำกันไว้เมื่อกี้เนี่ย รอบแรก ถูกไหมเราทำสีแดงไว้ อ่าเราทำสีแดง แล้วกด save หนึ่งทีป๊าบเข้าไป นะไม่ไปนะ ไปเปล่าเอ่ย เอาไปแล้วนะ สีแดงเข้ามาหนึ่งทีอ่ะอยากจะได้สีเขียว เราก็เลื่อนคำสั่งลูกศรชี้ขวาไป save เข้ามาอีกที กด save เข้าไปปึ๊บ อ่า เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน กด save เป็นสีสีสีอ่าสีเหลือง กด save เป็นสีที่สี่กด save นะครับ อ่า ผมได้ทั้งหมดห้าสีแล้ว ครบแล้วที่ผมทำไว้ หรือว่าถ้าท่านไม่อยากได้สีไหน ท่านก็ไม่ต้องกดมันไปก็ได้ คือท่านสามารถเลือกคำสั่งตัวเนี้ย ก็คือเราคำสั่งเลือกสีไว้แล้วอะเราอยากจะเอาคำสั่งตัวไหนเข้ามาในคำสั่งนี้ก็ได้นะครับ โอเค ผมกด run edit ออกเลยปึ๊บ เท่ากับตอนนี้เราได้ คำสั่งที่มีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ผมลองเอา speed ขึ้นไปนะครับปึ๊บ เห็นไหม ไฟก็จะมีการเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็คำสั่งที่เรา save เข้าไปก็คือเราที่เราเลือกสีเข้าไป เดี๋ยวไปทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะงง โอเค ผมออกมา ผมเอา speed ลง กด ค้างไว้สองวินะครับ เสร็จแล้ว หน้าจอก็จะถามเหมือนเดิมว่า คุณต้องการจะ save ช่องไหน C H A นะครับ คุณเลือกช่อง C C H ก็คือช่องไหน อ่า ผมต้องการจะ save ช่องที่สอง อ่า ว่าจะขึ้นมาปุ๊บ ช่องที่สอง โอเค คุณต้องการจะ เอาสีอะไรลงมาช่องที่สองบ้าง เมื่อกี้เนี่ยผมก็คือไล่หนึ่งสองสามสี่ปกติ ทีนี้ผมไม่อยากได้แบบนั้นแล้ว อ่ะ ผมอยากได้เป็นแบบสีอื่นบ้าง เอาแบบเป็นสีแดงกระพริบเขียว แล้วกลับมาแดงใหม่ อย่างนี้ก็ได้ อ่า โอเค ผม ผมเลือกคำสั่ง save สีแดงก่อนหนึ่งที กด save ไป ปึ้ง เข้าไป นี่ผมอยากได้สี อ่า สีเขียว save กด save ไป อ่ะ อยากได้กลับมาสีแดงเหมือนเดิม ผมก็กด save ไปเลย ปึ๊บ อ่ะ อยากจะได้เป็นสี อ่า น้ำเงินมั่ง save แล้วก็อยากจะได้กลับเป็นเป็นสีแดงเหมือนเดิม save อ่า เนี่ยมันไม่จำกัดจะต้องว่า คุณจะต้องไล่หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณอยากจะเอาสีไหนก็แล้วแต่ลงมาก็ได้นะครับ หรือวิธีการคล้ายๆกับ beam เหมือนกัน อ่ะ คุณตั้ง beam ให้โยกไปซ้ายโยกมาขวาโยกมาขึ้นบน โยกลงล่าง คุณสามารถเลือกคำสั่งให้จาก อ่าหนึ่งมาคำสั่งที่สามเลยก็ได้ไม่ต้องไล่หนึ่งสองสามสี่นะ คุณจะไปหนึ่งแล้วก็มาห้าแล้วก็มาสามมาสองมาไล่ไปไปหน้าไปหลังก็ได้นะครับ ก็คือเรา save คำสั่งที่เรามีไว้แล้วด้านบนแล้วง่ายเลยนะครับ โอเค ผมพอแล้ว ผมออกจากโปรแกรมเลย ปึ๊บ ผมมาดูช่องที่สองที่เราผม save ไว้ล่าสุดปึ๊บ ตอนแรกที่เราสั่งแดงใช่ไหมเดี๋ยวผมลองค่อยๆช้าๆนะ speed ขึ้นไป แดง ปึ๊บ เดี๋ยวมันจะต้องกลายเป็นเขียว เดี๋ยวนะผมเอาคำสั่งพอสก่อน อ่า เขียว แล้วมันต้องกลับมาแดงใหม่ใช่ไหมแล้วกลับกลายเป็นน้ำน้ำเงินถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ แดง เดี๋ยว speed ขึ้นไปหน่อย จึ๊บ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 นะ speed อ้าว เร็วไปเร็วไป เอาไหมครับ แดง อ่าทำไมไม่วิ่ง อ่าแดงเขียว แล้วกลับมาแดง แล้วกลับมาน้ำเงินเห็นไหมอ่าแล้วจะกลับมาแดงใหม่ แล้วจะกลับไปเริ่มโปรแกรมแรกใหม่ ก็คือโปรแกรมที่แดง แล้วก็จะมาเขียวนะ มันจะไม่ไล่เหมือนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้คือแดงเขียวน้ำเงินเหลืองต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นการทำ save ปุ่มที่สองโอเค เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นแบบอย่างอื่นบ้าง เหมือนเดิมผมออกจากโปรแกรมก่อน นะผมปล่อยออกปุ๊บ โปรแกรมที่ สามมั่ง ผมก็ run เหมือนเดิมครับช่องที่สามตอนนี้เราไม่ต้องทำสีมาแล้วเราทำทำสีเฉพาะช่องแค่รอบแรกเท่านั้นนะครับพอเราทำรอบสองปุ๊บอ่ะผมอยากจะเอาเป็นแบบช่องที่สามบ้าง อ่ะช่องที่สามตอนนี้มันมีข้อเหมือนจะมีข้อมูลอยู่นะครับ มันมีข้อมูลอยู่ ผมทำการเอาไม่มีไม่มีไม่มีนะครับ มันขึ้นตรงนี้เฉยๆเอ่อผมอยากจะได้เป็นแดง แล้วก็ดับ นะครับ แดงแล้วก็ดับโอเค อ่าเอาเอานะเอาอะไรดีนะ ดับไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำดับไว้ เอาเป็น ชมพูอ่า ชมพู save ไปอ่าชมพูสลับแดงพอแล้วก็แดง อ่าเลื่อนไป แล้วก็หาชมพูอ่าแล้วก็ save ไปแล้วก็แดง หาชมพู แล้วก็ขีดท้ายน้ำเงินแล้วกันอาจจะมีจุดสังเกตปึ๊บโอเคผมพอแล้ว เห็นไหมครับว่ารอบรอบเวลารอบสองหลังที่เราทำสีเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับสีมันแล้ว เราไม่ต้องมานั่งสไลด์ไม่ต้องมานั่งให้เสียเวลาเลยนะครับโอเคเมื่อกี้ช่องที่เท่าไหร่นะสามป่ะสามหรือสี่ก็จะมี อ่าช่องที่สามนะจะมีชมพูเห็นไหมแล้วสลับแดง อ่าผมเอาคำสั่ง speed ขึ้นปึ๊บ เร็วไปเร็วไปจึ๊บจึ๊บอ่าจะเป็นนะชมพูแดงนะนะอ่าชมพูแดงชมพูแล้วกลับมาแดงใหม่แล้วก็ชมพูใหม่แล้วก็จะกลายเป็นแดงแล้วก็กลายเป็นน้ำเงิน เห็นไหมอ่าเห็นไหมมันง่ายมากเพราะว่าเราวิธีการเราเอาคำสั่งสีเข้าไปต่างๆถ้าเรา save สีไว้หรือว่าเราเรา save สีคำสั่งไว้ในด้านเครื่องมันแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งสไลด์หาสีให้มันแล้วมันก็จะรู้จักกับสีแล้วโอเคเดี๋ยวทีนี้ เอ่อปุ่มอื่น ก็จะมีคำสั่งด้านบนนี้นะครับเป็นคำสั่ง back out นะครับผมกดก็ไฟก็จะดับหยุดการทำงาน เอาคำสั่ง strobe สมมติผมอยากเอาคำสั่ง strobe เข้าไป ปุ๊บผมออกเอ่อผมเข้าโปรแกรม โอเค อ่า มาแล้วเมื่อกี้ไปกดอะไรพลาดหรือเปล่าไม่รู้นะโอเค ผมจะทำการเอา strobe เข้าไปนะครับ strobe จะอยู่ที่อันนั้นหนึ่งเปิดสบายสีก่อน strobe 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 อ่า strobe อยู่ที่ห้านะครับนี่เราจะได้คำสั่ง strobe เหมือนเดิมครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราที่เราเราไม่ได้ทำตัวที่ตัวที่สี่นะเราทำตัวที่สามนะตอนนี้เราต้องการจะเอาคำสั่ง strobe เข้าไปในเครื่องเขาก่อน แล้วก็อ่าช่องที่ไหนอ่าเมื่อกี้สี่มันมีสีชมพูอยู่ห้ามันไม่มีนะอ่าทำมาทำ strobe ใหม่ปุ๊บได้ strobe แล้ว save กด save เหมือนแต่ว่าจะไม่ save เหมือนเมื่อกี้นะอัน save ตอนแรกที่ว่าเป็นการ save แบบช่องที่สามคือ save แล้วปล่อยนะครับอันนี้เราต้องกดค้างนะ กด save ปึ๊บ จากเปลี่ยน N จาก N กลายเป็น Y อ่ะเราได้ strobe แล้ว ปึ๊บเราอยากทำอะไรอีกอ่ะคำสั่ง auto เข้าไปผมหาคำสั่ง auto ก่อน นะ อ่าคำสั่ง auto อ่า เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นตามซาวหรือเปล่าไม่รู้นะ มา auto มันก่อน นี่เร็วไป คำสั่ง auto เนี่ยแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันครับเราต้องลองสไลด์หาดู อ่านี่จะการเป็นการเปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนสีแบบค่อยๆเปลี่ยนของเขาช้าๆเองก็คือคำสั่ง auto ของเขาผมต้องการเอาคำสั่ง auto เนี่ยเข้าไปในปุ่มที่เราจะต้องการเข้าไปในเครื่องเขา นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้าข้อห้าก็คือตัว Y มันมีข้อมูลอยู่แล้วเราไปไว้ที่หกแล้วก็กด save ปุ๊บเราก็จะได้คำสั่ง auto อยู่ในคำสั่งที่หกแล้ว ไอ้คำสั่งที่เรานำโปรแกรมต่างๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด อ่าสามสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ อ่าโอ้ได้เยอะมากเลือกเก้าสิบเก้าใช่ใช่ใช่เราสามารถทำได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าแบบนะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมที่เราจะเอา save เข้าไปในเครื่องนะครับ นี่ผมไล่จนถึงเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ แปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้ว หนึ่งร้อย ก็กลับมาที่ศูนย์ใหม่นะครับก็จะกลายเป็นว่าสีที่เรามีอยู่แล้วที่เราทำไว้นะครับสามารถทำได้ถึงเก้าสิบเก้าเลยนะครับก็คือคำสั่งต่างๆเข้าไปอ่ะเมื่อกี้ที่เราทำไว้เห็นไหมจากรอบแรกคือชมพูแดงเขียวน้ำเงินพอมาคำสั่งที่ห้ากลายเป็น strobe แล้วคำสั่งที่หกจะเป็นการเปลี่ยนสีแบบ auto อันนี้คือเรารับคำสั่งจาก auto เนี่ยของบอร์ดเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวไฟฟ้าแล้วพอทีนี้เราจะมาทำรอบสองก็คือทำการ save ใส่ช่องพวกนี้ เหมือนเดิมครับออกจากโปรแกรม มากดช่องที่ปุ่มที่สี่นะครับกดค้างไว้ อ่าเรียบร้อยเราจะเอาไปช่องไหนเลือกเลยเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วถึงสี่อาจถึงเจ็ดมั่งอ่ะผมโดดเลยนะเอามาห้าจำไม่ได้อ่าปั๊บโอเคเราจะทำอะไรเข้าไป strobe ใช่ไหมเราจะทำ strobe เราก็เลื่อนไปเลยหาคำสั่ง strobe ปึ๊บปึ๊บ strobe เราอยู่ไหน strobe เราอยู่ที่ห้าเห็นไหม strobe มาแล้ว save เลยทีเดียวปาบ จบพอแล้ว save เข้าไปแล้วนะครับออกจากโปรแกรมเลย ปึ๊บ ห้าคำสั่ง strobe มาแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องมานั่งสไลด์แล้วนะคำสั่งที่สี่ที่เราทำไว้คำสั่งที่สามที่เราทำไว้ก็คือไอ้ชมพูสีแดงอะไรของเขาอันอันอันแรกคือเปลี่ยนทุกสีอยากจะ strobe ปุ๊บกดมาอยากจะเล่นกลับมาสีเหมือนเดิมนะเลือก speed ปรับช้าเร็วได้ตามต่างๆนะครับก็คือจะคำสั่งสไลด์ตัวนี้นะครับว่ามันง่ายจริงๆอ่าอยากจะเอาคำสั่ง auto เข้าไปอ่าเมื่อกี้ช่องสี่ผมข้ามไปนะครับมันไม่มีเหมือนเดิมครับ กด ค้างไว้ จนกว่าไฟจะพริบเลือกช่องที่ต้องการ save ก็คือช่องที่สี่อ่าเลื่อนไปเมนูไหนอ่าเราอยากจะเอาไหนเข้ามา อ่าเป็นการแบบที่ auto กด save ปึ๊บเรียบร้อยออกจากโปรแกรม ปึ๊บ สี่ นะนะอ่าสี่ปึ๊บเห็นไหม คำสั่งเปลี่ยนสีอัตโนมัติมาแล้ว คำสั่งที่ห้า strobe มาแล้วครับอยากจะลบอ่าไม่ชอบอยากจะเอา strobe ออกเบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนโปรแกรมนี้เหมือนเดิมวิธีการเข้าไปคล้ายๆกันครับ กด run เข้าไป ให้ไฟกระพริบสองวิเลือกช่องปึ๊บห้าอ่ามันมี strobe อยู่อยากจะลบกดลบค้างครับปึ๊บค้างไว้ อ่าเรียบร้อยตอนนี้ช่องที่ห้ากลายเป็นว่างแล้วหน้าจอก็จะขึ้นศูนย์ ศูนย์ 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 สี่ตัวนะครับแค่นี้เองอ่าอยากจะเอาคำสั่งอื่นเข้าไปแล้วก็ทำได้เลยนะครับแต่ว่าตอนคำสั่งตรงที่เราจะเอาคำสั่งเข้าไป save เนี่ย อ่าเราต้องทำที่ปุ่มที่สามด้านบนก่อนนะครับแค่นี้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเป็น beam นะครับ เราเอาคำสั่งปล่อยแสงปล่อยสีปล่อยลายต่างๆมา save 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 ไว้หน้าเครื่องก่อนที่ว่าสามารถ save ได้เก้าสิบเก้าแล้วทีนี้ตอนเวลาเราจะเอามาลงโปรแกรมนี้เราสามารถไปเอาข้อมูลตรงที่เรากด save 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 ไว้แล้วเนี่ยดึงมาได้เลยว่าเราต้องการจะเอาดึงคำสั่ง โยกซ้ายลงมาโยกขวาลงมา ก้มเงยต่างๆลงมาในปุ่มพวกนี้หรือว่าพอพอโปรแกรมที่สองเราจะอยากเมื่อกี้จากซ้ายมาขวาอาจจะเอาขวามั่งและตอนนี้เราเอาด้านบนจากบนลงมาล่างมั่งเอาล่างขึ้นมาบนมั่งสลับกันมาเปลี่ยนเป็นสีมั่งเราก็สามารถเอามาลงมาลงมาลงมาเพื่อจะมาเข้าในปุ่มคำสั่งนี้ได้เลยก็คือผมจะย้ำอธิบายอีกทีให้ฟังอีกครั้งนะก็คือการทำรอบแรกก็คือทำด้านบนเราทำเราทำโปรแกรมที่เราอยากจะให้มันเป็นออกมาไว้ก่อนเป็นโปรแกรมที่ต่างๆจะจะเป็นการเปลี่ยนสีหรือจะเป็นการก้มเงยทำออกมาไว้ก่อนแต่พอมาปุ่มสามเราเอาโปรแกรมที่ว่าเราทำไว้แล้วเนี่ยออกมาใช้ก็คือออกมาใส่พวกคำสั่งพวกนี้แล้วมันก็ไม่จำกัดว่าจะต้องไล่ไปสอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็เราจะเป็นหนึ่งแล้วก็เอาโปรแกรมที่สามโปรแกรมที่สี่มาก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาโปรแกรมเดิมตลอดโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับว่าถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับก็ผมอธิบายผิดยังไงก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยหรือไม่ท่านก็ลองอาจไปติดตาม
ร้านหนูร้านเล็กๆทียาวก็ร้อยหนึ่ง
คนอื่นที่เขาทำรีวิวนะครับที่อาจจะเข้าใจผมอาจจะพูดบางอย่างสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับต้องกราบประทานอภัยด้วยแล้วกันโอเคแล้วท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าของทางร้านสตาร์บิ๊กเราก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับกับผมบอยสตาร์บิ๊กไลท์นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม